หลังจากอัปเดต One U I หกจุดศูนย์ มาแล้วสัก สองถึงสาม วันนะครับ วันนี้จะพาไป Test Speed Wi-Fi ของเจ้าตัว S ยี่สิบสาม Ultra กันครับ ว่า speed จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ส่วนอินเทอร์เน็ตที่ใช้ Test Speed นะครับ ก็จะเป็นของ เอ ไอ เอส นะครับ หนึ่งพันทับห้าร้อย ครับผม ว่าแล้วไปทดสอบกันเลยครับ ตัวเราเตอร์กับตัวมือถือเนี่ยผมจะเอาไว้ใกล้กันที่สุดเลยนะครับ เพื่อได้ค่าสัญญาณออกมาที่แม่นยำที่สุดนะครับ ตอนนี้ค่าดาวน์โหลดออกมาก็ เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านค่าอัปโหลดกันบ้างครับ จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้ตอนนี้วิ่งมา ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่า พอสรุปค่าดาวน์โหลดออกมาแล้วได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะครับ ค่าอัปโหลดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากอัปเดต One U I หกจุดศูนย์ แล้วเนี่ย เจ้าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ก็จัดอยู่ในมาตรฐานที่สูงอยู่นะครับผม ดูหนังดู YouTube หรือเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสะดุดเลยครับ เป็นมือถือเรือธงในปี สองพันยี่สิบสาม ที่สุดยอดอีกหนึ่งรุ่นครับ